สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตราคาของหุ้น irpc แล้วก็หุ้น esso นะครับว่าราคาตอนนี้น่าสนใจหรือไม่ จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตราคาของสองหุ้นนะครับ ในกลุ่มน้ำมันเนาะซึ่งในความที่ช่วงนี้นะครับ หุ้นในกลุ่มน้ำมันเนี่ยราคาก็มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างน่าสนใจพอสมควรเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาอัปเดตราคาของหุ้น irpc แล้วก็หุ้น esso นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้จะข้ามในส่วนของงบการเงินของทั้งสองบริษัทนี้ไปนะครับเพราะว่าพูดในหลายๆคลิปแล้วนั่นเอง แล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยที่ก็พูดไปเกือบหมดแล้วนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงแนวโน้มทิศทางราคานะครับ แล้วก็ราคาในช่วงนี้น่าสนใจที่จะเข้าไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องไปดูในส่วนของราคาน้ำมันดิบโลกก่อนนะครับ ว่าตอนนี้เป็นยังไง ซึ่งผมเองเนี่ยจะอยู่อยู่สองตัวนะครับ ก็คือจะมี ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เบนนะครับ ซึ่งในส่วนของราคาน้ำมันดิบโลกทั้งสองตัวนี้ตอนนี้ก็คือเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาน้ำมันดิบก็มีการย่อตัวลงมานะครับ ทดสอบตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ ก่อนที่จะมีการ rebound กลับขึ้นมา แล้วก็ทำ new high ในรอบตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเอ่อเป็นการปรับตัวขึ้นมาที่น่าสนใจเนาะในส่วนของน้ำมันนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ของน้ำมันทั้งสองตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู ที ไอ หรือว่า เบน เนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่าเส้น อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นไปอยู่ในโซน Overbought แล้ว มันแสดงให้เห็นถึงกำลังซื้อที่เยอะเกินไปแล้วนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่หลังจากนี้ไปเนี่ยราคาน้ำมันอาจจะมีการย่อตัวลงมานะครับ ซึ่งในรายละเอียดนะครับ มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นการลด supply ลด demand อะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมีผลทำให้พวกราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับลดลงมาอะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้เพื่อนๆอาจจะต้องไปหาข้อมูลกันเองนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเอามาให้ดูในส่วนของกราฟเทคนิคนั่นเองนะครับพูดถึงน้ำมันแล้วนะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูในส่วนของค่าเงินบาทในช่วงนี้ก็อ่อนค่ามากๆเลยนะครับ อยู่ที่ระดับประมาณ สามสิบสาม บาทต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับ ซึ่งถือว่าสูงนะในในรอบที่ผ่านมา เพราะว่าทำ new high ด้วยนะครับ ก็ถือว่าใครที่ทำเกี่ยวกับส่งออกเนี่ย ก็น่าจะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้นะครับ แต่ว่าใครที่ทำเกี่ยวกับนำเข้าอะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเสียประโยชน์นั่นเองนะรวมถึงราคาทองคำด้วยนะครับ ขนาดราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลงมานะครับ แต่ว่าค่าเงินบาทเนี่ยมันอ่อนค่าใช่ไหม มันก็มีผลทำให้ราคาทองคำของไทยเราเนี่ย คือมันก็ไม่ยอมที่จะลดลงมาสักทีเหมือนกันนะครับ ถ้าลองลองเอาไปเปรียบเทียบดูเนาะ โอเคครับ ทีนี้เรากลับมาที่หุ้นทั้งสองตัวของเรานะครับ นั่นก็คือหุ้น ESSO แล้วก็หุ้น IRPC นะครับ เรามาดูในส่วนของแนวโน้มทิศทางราคานะครับ ว่า หลังจากนี้ไปจะเป็นยังไง แล้วก็ตอนนี้น่าสนใจหรือไม่น่าสนใจนะครับ เรามาเริ่มกันที่หุ้น ESSO กันก่อนละกันนะครับ ณ ตอนนี้เราจะเห็นว่าราคาเมื่อวานเนี่ยมีการเปิดแก็ปนะครับ ทะลุตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันขึ้นไปด้วยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็น ทรงกราฟที่น่าสนใจพอสมควร เพราะว่าการทะลุตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาพร้อมๆกับวอลลุ่มด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันดูมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งอันนึงก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ มันก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ว่าราคาน้ำมันดิบโลกเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ ก็เลยมีผลทำให้ หุ้น ESSO เนี่ยเขามีราคาที่ปรับตัวขึ้นมาตามที่เราเห็นนะครับ ตามที่ตีกราฟมานะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคามันก็ทะลุแนวต้านสำคัญนะครับ ในรอบนี้ขึ้นมาแล้วก็คือตรงบริเวณ แปด บาทกว่าๆแล้วก็เปิดแก็ปขึ้นมาด้วยนะครับ ยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันอะไรแบบนี้ เข้าใจว่าราคาในรอบนี้น่าจะมาเล่นกันตรงบริเวณประมาณ แปด บาทไปหา เก้า บาทไปปลายๆนะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนี้ ซึ่งถ้าใครที่เข้าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ได้เปรียบพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาพิจารณาในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็คือมันก็อยู่ในโซน Overbought แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปนะครับ เราก็จะเห็นเนาะการขึ้นลงของราคาของหุ้น ESSO เนี่ย พอเส้น อาร์ เอส ไอ ขึ้นไปชนตรงโซน Overbought นะครับ ราคาก็มักจะมีการย่อตัวลงมาพักทุกทีเลยอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้น่าสนใจในการเข้าไปไหมสำหรับผมเองเนี่ยผมมองว่าราคาก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้อีกนิดนึงนะครับ แล้วก็น่าจะมีการย่อกลับลงมา หาแนวรับสำคัญนะครับ ก็คือบริเวณ แปด บาท หรือว่าตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันเนี่ย เพื่อทดสอบแนวรับของเขานะครับ ว่าจะรับไว้ได้อยู่ไหมอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่มีหุ้นนะครับ จุดตรงบริเวณ แปด บาทกว่าๆ หลังจากที่เขาขึ้นไปแล้วก็มีการย่อลงมาเนี่ย อาจจะเป็นจุดที่น่าสนใจนะครับแต่อย่างไรก็ดีก็ต้องไปดูในส่วนของราคาน้ำมันดิบโลกประกอบด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันดิบโลกมีการย่อพักตัวลงมาเนี่ย มันก็จะมีผลในเรื่องของราคาของหุ้น ESSO ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ดีผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยน่าจะไปเล่นกันตรงบริเวณ แปด บาทไปหา เก้า บาทกว่าๆนะครับ ตามที่ตีกราฟไว้นี่เลยอะไรแบบนี้ แต่มันก็อาจจะมีการคาดเคลื่อนได้นะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของหุ้น IRPC นะครับ ปกติแล้วแนวรับแนวต้านของเขาจะอยู่ที่ประมาณ แนวรับเนี่ยสามบาทสี่สิบห้าสิบนะครับ ไปหาแนวต้านก็คือ สี่ บาท แต่ว่ารอบนี้คือมันทะลุตรงแนวต้านสำคัญของเขานะครับ ก็คือ สี่ บาท แล้วก็ขึ้นไปยืนตรงบริเวณ สี่บาทสิบหก สตางค์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ถือว่า น่าจะแข็งแกร่งพอสมควร เพียงแต่ว่านะครับมันเคยมีขึ้นไปตรงบริเวณ สี่บาทสามสิบ แล้วก็ ย่อลงมาหลุดตรงบริเวณ สี่บาทแล้วครั้งหนึ่งนะครับ รอบนี้หลายคนอาจจะกังวลเนาะ อาจจะมีแรงขายออกมาตรงบริเวณ สี่บาทสามสิบ ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวขึ้นไปอีกรอบนี้นะ ซึ่งถ้าเราดูในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ นะครับ มันก็อยู่ในโซน Overbought ด้วยนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงความเสี่ยงอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่า รอบนี้นะครับ ตรงบริเวณ สี่ บาทเนี่ยมีโอกาสที่จะรับเอาไว้ได้อยู่นะครับ คำถามนะครับ หุ้น irpc เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นไปได้อีกไหมนะครับสำหรับผมเองนะครับ ผมมองว่าราคาของหุ้น irpc เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปได้อีกนะครับ เล็กน้อย อาจจะไปตรงแนวต้านเก่าของเขานะครับ บริเวณประมาณสัก สี่บาทสามสิบ กว่าๆอะไรแบบนี้ หรืออาจจะไม่ถึงก็ได้ แล้วก็อาจจะมีการย่อลงมานะครับ ทดสอบแนวรับของเขา แนวรับสำคัญนะครับ ก็คือตรงบริเวณ สี่ บาทกว่าๆนี่แหละนะครับ แล้วก็น่าจะขึ้นไปทดสอบตรงบริเวณ สี่บาทห้าสิบ สตางค์นะครับ ก็น่าจะเป็นแนวต้านใหม่ของเขาเลย ซึ่งถ้าเราดูโดยภาพกว้างแล้วนะครับ เราจะเห็นเลยเนาะ ที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็มีการไซด์เวย์อยู่ตรงบริเวณ สามบาทสี่สิบ ห้าสิบ เนี่ยมาหา สี่ บาทค่อนข้างนานพอสมควร ก็ถือว่าสะสมพลังงานก็ จะบอกว่าอาจจะใกล้ถึงเวลาที่ราคาจะมีการปรับตัวครั้งใหม่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็คือต้องมา ลุ้นกันนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดว่าราคาสามารถผ่านแนวต้านตรงบริเวณ สี่บาทสามสิบ ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะยืนได้อย่างแข็งแกร่งเนี่ย มีโอกาสที่ราคาจะไปต่อได้แบบไกลมากนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะมีแนวต้านที่สำคัญ ก็คือตรงบริเวณ สี่บาทห้าสิบ อีกนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกทีเนาะสำหรับหุ้น irpc สำหรับผมเองเนี่ยมองว่านะครับทั้งสองหุ้นนี้ตัวไหนน่าสนใจใช่ไหม คือถ้าถ้าเน้นแบบสะสม ยาวๆหน่อยอะไรแบบนี้ อาจจะมองมาที่หุ้น irpc นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า อยากจะเข้าไป สั้นๆอะไรแบบนี้ก็อาจจะต้องไปดู esso นะครับ ก็น่าจะน่าสนใจกว่านะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองก็ไม่มีหุ้นทั้งสองตัวนี้อยู่นะ เคยมีนะครับ แล้วก็ขายไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ช่วงที่ ตัวหุ้นน่ะราคาเขาขึ้นมาใหม่ๆนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับสำหรับใครที่สนใจทั้งสองหุ้นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น esso หรือว่าหุ้น irpc นะ ก็ต้องไปดูในส่วนของราคาน้ำมันดิบโลกประกอบด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันดิบโลกมีการย่อลงมาเนี่ย มันก็อาจจะมีความเสี่ยงในเรื่องของราคาของหุ้นทั้งสองบริษัทนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็ต้องไปดูตรงนั้นด้วยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ